เปิดเทอมวันแรกครูแองจี้ก็เจองานหนักเลยค่ะทุกคน วันนี้ครูแองจี้เป็นเวรนะคะ เนื่องจากเราเป็นหัวหน้าคณะสีเราก็เลยต้องพ่วงเป็นหัวหน้าเวรประจำวันด้วยค่ะ วันนี้โรงเรียนคึกคักมาก ๆเลยค่ะ หลังจากเข้าแถวเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะขึ้นพบครูประจำชั้น เพื่อที่จะทำข้อตกลงการอยู่ร่วมกันนะคะ ขอให้เด็กๆสองทับสี่ใจดีกับครูแองจี้หน่อยนะคะ หลังจากนั้นแองจี้ก็ขึ้นสอนคาบแรกค่ะ มาคาบแรกครูแองจี้ก็ให้งานเลยนะคะ เป็นการทำการแนะนำตัวจาก Canva ค่ะ เราก็จะได้ทำความรู้จักกันไปด้วย แล้วก็ได้คะแนนกันไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงพักกลางวันค่ะ เด็กๆ เนี่ยก็จะมีทั้งไปทานข้าวแล้วก็รีบมาเล่นกีฬากันค่ะ แองจี้ก็ขอพักเติมพลังแล้วก็เมาส์มอยกับคุณครูในกลุ่มสาระกันเล็กน้อยนะคะ อยู่ๆค่ะ ทุกคนฝนก็เทลงมาแรงมากเลยค่ะ วันนี้ก็สอนหนังสือท่ามกลางสายฝนอีกแล้ว วันนี้เป็นวันที่ทั้งสนุกแต่ว่าก็เหนื่อยสุดๆเลยค่ะ ทุกคน ใครบอกว่าเป็นครูแล้วสบายอยากจะให้มาเป็นด้วยกันเลยค่ะ ภารกิจวันนี้ถือว่าเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ไปค่ะทุกคนเรากลับบ้านไปพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวที่จะมาลุยวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันกันค่ะ